ตอน เพื่อน เพื่อนหมายถึง ผู้รักใคร่ชอบพอกันผู้คุ้นเคยกันดี ความหมายของคำว่าเพื่อน เพื่อนคือคนที่แซวกันได้ โดยไม่คิดเล็กคิดน้อยอะไร เพื่อนคือคนที่คุณคุยได้ทุกเรื่องได้อย่างสบายใจ เพราะเพื่อนคือคนที่พร้อมรับฟัง และเป็นคนที่เรากล้าจะพูดตรงๆกับเขา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ในวันที่โลกร้อนที่สุด มันจะร้อนแค่ไหน เมื่อทุกชีวิตต้องเผชิญกับความร้อนที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ด้วยพลังความเย็นที่หลากหลายจาก Snake Brand เราก็เย็น เย็น เย็นได้เสมอ เราเย็น โลกก็เย็น เย็น สดชื่นทันที ยกทัพดับร้อนเย็นครบจบที่ตรางู ขอแนะนำใหม่ Snake Brand Sun Care
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก